ปกติแล้วพระเอกกันดั้มแทบทุกคนมักจะมาพร้อมฝีมือในด้านการบังคับ mobile suit ที่ดูจะเหนือชั้นกว่านักบินทั่วไป ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เหล่าพระเอกจะเก่งกว่าตัวละครทั่วไป บางคนก็ฝึกฝนมาจนเก่ง บางคนก็เก่งได้โดยใช้ skill พระเอกหรือเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพลังพิเศษ แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเก่งเพราะอะไร มันก็จะจบที่คำว่าเก่งอยู่ดี แต่ก็มีพระเอกคนหนึ่งที่มักจะโดนเหล่าแฟนๆกันดั้มพูดถึงในเรื่องฝีมือของเขา ว่าตัวเขานั้นมีฝีมืออยู่ในระดับที่เรียกว่าเก่งได้ไหม เพราะถ้านำเขาคนนี้ไปเปรียบเทียบกับพระเอกภาคอื่น เขานั้นแทบจะเป็นนักบินที่มีฝีมือธรรมดามากๆในสายตาแฟนๆกันดั้มหลายคน ซึ่งปกติเราก็มักจะได้ยินชื่อเรียกของเขาแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นกากโค โคอุรากาก หรืออื่นๆ ที่ไปในทางที่ล้อเลียนว่าตัวละครนี้นั้นกาก อันนี้ผมก็ไม่เถียงครับ เพราะผมยอมรับตามตรงว่าโคนั้นมันก็กากจริงๆในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะด้านอารมณ์ การตัดสินใจ หรือด้านผู้หญิง ซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วในนินทากันดั้ม EP ที่ 11 แต่ก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมไม่ได้พูดแบบชัดเจนในคลิปนั้น ก็คือฝีมือในด้านการบังคับ mobile suit ว่าโคนั้นกากจริงหรือเปล่าในมุมมองของผม เพราะงั้นในวันนี้ผมจะมาพูดถึงมุมมองส่วนตัวของผม ที่มีต่อพระเอกกันดั้มคนนี้ในด้านการบังคับ mobile suit ในนินทากันดั้ม EP ที่ 23 KouUraki ฝีมือกากจริงหรือไม่ แล้วก่อนจะไปเข้าเนื้อหากัน ผมขอแจ้งก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะพูดถึงเฉพาะมุมมองของผมที่มีต่อ KouUraki ในด้านฝีมือการขับ mobile suit เท่านั้น เพราะเราต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วครับว่าในด้านอื่นนั้นโคมันกากแค่ไหน และทุกเนื้อหาที่ผมจะนำมาพูดในคลิปนี้จะมาจากตัวอนิเมะเท่านั้นนะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับเราต่างรู้กันดีครับว่า KouUraki นั้นก็เป็นนักเรียนนายร้อยวัยละอ่อนที่เพิ่งจะได้เข้ามาประจำกองทัพได้ไม่นานหลังจากเรียนจบ และสงครามมันก็ได้จบไปแล้ว เท่ากับว่าในตอนนี้ตัวโคเองไม่มีประสบการณ์รบจริงเลยครับ และในการซ้อมเราก็จะเห็นได้ชัดว่าโคนั้นรู้สึกไม่พอใจกับ mobile suit อย่างแซกเมื่อเทียบกับจิม มันก็แสดงให้เห็นว่าตัวเขาในตอนนี้ยังยึดติดอยู่กับคุณภาพของ mobile suit ซึ่งประเด็นตรงนี้มันก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะทหารมือใหม่ที่ได้จับของดีมาก่อนและมาใช้ของเก่า มันจะไม่ถูกใจมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะถ้าเป็นมือเก่าจริงๆ หุ่นอะไรเขาก็ไม่เกี่ยงครับ แต่ก็อย่างว่าครับ ต่อให้เรามีฝีมือมากแค่ไหน ถ้าเจอคนที่มีฝีมือไล่ๆกัน แต่ mobile suit ของเขาดีกว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะครับ เพราะงั้นการที่จะรีดความสามารถของนักบินให้ออกมาได้แบบสุดขีด mobile suit เองก็ต้องมีคุณภาพสูงด้วยครับและในการต่อสู้ครั้งแรกกับกาโต้ต้องยอมรับตามตรงครับว่าโคกับกาโต้นั้นฝีมือห่างกันฟ้ากับเหวเลยก็ว่าได้ ซึ่งตัวกาโต้ก็ได้พูดว่าโคนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา เพราะโคยังฝึกมาไม่มากพอ และตัวผมก็อยากให้ท่านผู้ชมจำประโยคนี้ของกาโต้เอาไว้ดีๆนะครับ เพราะหลังจากนี้คำพูดของกาโต้จะเปลี่ยนไปครับ ระหว่างที่หน่วยของผู้กองเบอร์นิ่งและโคกำลังไล่ล่าเครื่องหมายเลข2ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโคนั้นขาดประสบการณ์รบจริงๆเพราะการตัดสินใจที่ยังขาดความนึกคิดจนต้องพึ่งการดึงสติจากผู้กองเบอร์นิ่งตลอดเวลาและในการต่อสู้ที่ยืดเยื้อโคก็ได้พลาดการทวงคืนกันดั้มหมายเลข2ถึง3ครั้งเอาตามตรงนะครับถ้าโคมันทำได้สิแปลกเพราะอีกฝั่งเป็นถึง S Pilot ในตำนานถ้าไอ้นักบินนายร้อยกระจอกแบบนี้เอาชนะได้ผมว่าแม่งโคตรจะแปลกเลยครับแต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะมันก็เคยมีโมเมนต์ที่มีเด็กเมื่อวันซืนที่ไหนไม่รู้เอาชนะทหารมืออาชีพได้มาถึงจุดนี้เราก็พอจะรู้แล้วครับว่า KouUraki แม้จะมีความรู้ในด้านทฤษฎีที่เกี่ยวกับแผนการรบและเรื่อง mobile suit มาบ้างจากโรงเรียนนายร้อยแต่สิ่งที่โคยังไม่มีก็คือประสบการณ์รบจริงนั่นเองครับ แม้ว่าโคจะผิดพลาดยังไงสุดท้ายผลมันก็ออกมาชัดเจนครับว่าโคนั้นสามารถดึงประสิทธิภาพของกันดั้มหมายเลขหนึ่งออกมาได้ทั้งๆที่ก็เพิ่งเคยขับครั้งแรกซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่โคมีครับว่าตัวเขานั้นก็ยังพอมีฝีมืออยู่บ้างไม่ได้เป็นแค่นายร้อยจบใหม่ทั่วไปและในเหตุการณ์ที่โคกับมอนชานั้นดวลกันเพื่อที่จะเลือกว่าใครจะเป็นคนขับกันดั้มหมายเลขหนึ่งมันมีหลายปัจจัยครับที่ทำให้โคนั้นชนะมอนชาได้อย่างแรกเลยก็คือประสิทธิภาพของ mobile suit ที่ห่างชั้นกันและตัวมอนชาเองก็ประมาทเพราะคิดว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นแค่ไก่อ่อนเลยไม่ได้เอาจริงซึ่งต่างจากโคที่คิดตลอดว่าจะเอาชนะมอนชาได้ยังไงก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าการจะรีดความสามารถของนักบินให้ออกมาได้แบบสุดขีด mobile suit เองก็ต้องมีคุณภาพสูงด้วยแต่ถ้าเจอคนมีฝีมือไล่ๆกันแต่ mobile suit เขาดีกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะพูดง่ายๆก็คือการดวลครั้งนี้ถ้าโคไม่ได้ใช้กันดั้มแต่ใช้จิมแทนโคก็อาจจะแพ้หรือถ้ามอนชาใช้กันดั้มและเอาจริงในการต่อสู้โคก็อาจจะแพ้เช่นกันครับซึ่งสำหรับผมแล้วการดวลในครั้งนี้ที่โคสามารถเอาชนะมอนชาได้มันเกิดจาก2ปัจจัยหลักก็คือคุณภาพของ mobile suit ที่ต่างกันและตัวมอนชาเองที่ประมาทครับซึ่งการดวลในครั้งนี้มันไม่ได้ทำให้ผมนั้นรู้สึกว่าโคมีฝีมือเลยเพราะการที่โคชนะในครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันมีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยครับและในการต่อสู้ที่ฐานทัพของซีออนเราก็จะได้เห็นว่าโคนั้นก็ยังพอได้โชว์ฝีมืออยู่บ้างซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าโคนั้นเริ่มที่จะปรับตัวได้แล้วแต่ก็ดันมาสะดุดกับการต่อสู้ในอวกาศครั้งแรกที่ดันมั่นใจในตัวเองมากเกินไปทำให้กันดั้มอยู่ในสภาพที่เละเทะยับเยินและก็หงอยแดกไปหลายวันมาถึงตรงนี้สำหรับผมแล้วโคก็เหมือนนักเรียนที่เก่งในด้านทฤษฎีแต่พอจบมาแล้วได้ทำงานจริงอาจจะยังทำงานได้ไม่ดีเพราะตัวเขานั้นยังขาดประสบการณ์และยังมีความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปถ้าจะถามผมว่าตอนนี้นั้นเรียกโคว่ากากได้ไหมผมก็ต้องบอกตามตรงครับว่าตอนนี้นั้นโคยังกากอยู่ครับแต่การต่อสู้กับวาวาโลนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าการตัดสินใจของโคนั้นดีมากขึ้นทำให้สามารถเอาชนะมาได้เรียกได้ว่าหลังจากที่ผิดพลาดในการต่อสู้ในอวกาศครั้งแรกก็ได้คิดทบทวนและฝึกซ้อมมากขึ้นและการได้ฝึกซ้อมแล้วนำข้อมูลมาพัฒนากันดั้มมันก็เหมือนเป็นการพัฒนาฝีมือของโคไปด้วยในตัวครับโดยภาพรวมแล้วในตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าโคนั้นเริ่มที่จะต่อสู้ได้ดีมากขึ้นแต่ฝีมือของโค ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็น S Pilot ที่สามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่เป็นนักบินทั่วไปได้อย่างสบายมากนัก เพราะในการต่อสู้ก็ยังแอบมีตึงๆมืออยู่บ้าง ถึงแม้ว่านักบินฝั่งตรงข้ามนั้นจะเป็นแค่นักบินทั่วไปก็ตาม และแล้วการต่อสู้ของโคกับกาโต้ก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้ก็ดูสูสีขึ้นมากกว่าการต่อสู้ที่ได้เจอกันในครั้งแรก ทั้งนี้มันก็เกิดมาจากที่กันดั้มหมายเลข2นั้นเกิดความเสียหายทำให้ตัวหุ่นนั้นไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายกาโต้ก็ได้ชมโคว่าตัวโคนั้นเก่งขึ้นมาก ถ้าผู้ชมยังจำได้ไหมครับว่าในตอนแรกนั้นกาโต้พูดว่าโคนั้นยังฝึกมาไม่มากพอ แต่ในตอนนี้โคผ่านการฝึกฝนมาบ้างแล้ว แม้จะเป็นเวลาที่ไม่นาน แต่ก็สามารถทำได้ขนาดนี้ และผลมันก็ออกมาที่เสมอกัน ซึ่งถ้ามองรวมๆแล้ว ผมยังไม่สามารถจะยอมรับได้ว่าโคนั้นมีฝีมือมากพอ เพราะถ้ากันดั้มหมายเลข2ยังทำงานได้เต็มที่ ผมว่าผลมันคงจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ว่ากันง่ายๆก็คือโคนั้นเก่งขึ้นจริงครับ แต่ยังเก่งไม่มากพอสำหรับมาตรฐานของนักบินกันดั้มครับและในการปะทะกันกับกาโต้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทั้งสองนั้นได้เปลี่ยนหุ่นที่ใช้ มันก็ยังไม่สามารถตัดสินอะไรได้ครับ เพราะมันเป็นการปะทะในช่วงสั้นๆ และทั้งคู่ก็ไม่สามารถที่จะตัดสินกันได้จริงๆ เท่ากับว่าตัวโคนั้นไม่เคยชนะกาโต้เลยครับ ทำได้ดีมากสุดก็แค่เสมอกันแค่นั้น มันก็สรุปได้เลยว่าตัว KouUraki ไม่เคยชนะกาโต้นั่นเองครับสำหรับผมแล้ว KouUraki ภาพรวมถือว่าเป็นพระเอกที่ชีวิตรันทดอันดับต้นๆในจักรวาลกันดั้มเลยก็ว่าได้ครับ เพราะอะไรหลายๆอย่างมันฉุดให้โคนั้นจมดิ่งชนิดที่กลับขึ้นมายาก และถึงแม้โคนั้นจะเป็นคนที่ดูมีความพยายามและสู้ชีวิต แต่ชีวิตมันก็ดันสู้กลับในหลายๆครั้งครับ ทำอะไรก็ทำไม่สำเร็จ ทำอะไรก็ออกมาแย่ไปหมด ทั้งนี้จะว่าโคทั้งหมดก็ไม่ได้ครับ เพราะถึงแม้ส่วนหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้เพราะตัวโคเอง แต่มันก็มีปัจจัยอื่นด้วยที่ทำให้ชีวิตของโคนั้นมันออกมาแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นกาโต้ที่มีฝีมือเก่งจนเกินหน้าเกินตาพระเอก และงูพิษอย่างนีน่าที่หักหลังโค หรือแม้แต่ทหารสหพันธ์ด้วยกัน เพราะงั้นในภาพรวมหลายคนจะมองว่าโคมันกากผมก็ไม่เถียงครับ เพราะชีวิตคนคนนี้นั้นมันกากจริงๆ ชนิดที่ว่าถึงโคนั้นจะทรงไม่แบดแต่แม่งก็แซดอย่างบ่อยครับทีนี้เราจะกลับเข้าสู่ประเด็นหลักของคลิปนั่นเองครับว่าตัวผมนั้นคิดว่า KouUraki กากไหมในด้านฝีมือการบังคับ mobile suit ผมก็จะบอกว่าในตอนแรกโคนั้นก็เป็นแค่นักบินนายร้อยไก่อ่อนคนหนึ่งที่ขาดประสบการณ์ แต่โคก็ฝึกฝนจนสามารถพัฒนาตัวเองไปได้อย่างก้าวกระโดดในเวลาอันสั้น ซึ่งผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าโคนั้นก็เป็นนักบินคนหนึ่งที่มีฝีมือไม่ธรรมดา และจุดสำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามเลยก็คือตัวของโคนั้นไม่ใช่นิวไทป์เหมือนพระเอกกันดั้มคนอื่นครับมันเลยทำให้โคนั้นอาจมาได้แค่นี้ในเวลาที่มีครับซึ่งสำหรับผมแล้วฝีมือของโคนั้นยังต่ำกว่ามาตรฐานของพระเอกทุกคนที่ได้ขับกันดั้มครับถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆพระเอกกันดั้มคนอื่นอยู่ rank S กาโต้อยู่ rank A KouUraki จะอยู่ใน rank B ครับซึ่งมันก็หมายความว่าโคนั้นมันก็ไม่ได้เก่งและก็ไม่ได้กากก็เป็นแค่นักบินที่มีฝีมือมากกว่านักบินทั่วไป บวกกับตัวเขานั้นไม่ได้เป็น New Type แล้วเวลาฝึกมันก็สั้นมากก่อนที่จะได้สู้จริง เพราะงั้นผมเชื่อว่าถ้าเขาได้ฝึกไปต่อจากนี้ KouUraki อาจจะเป็นนักบินมากฝีมือคนหนึ่งก็ได้ครับ แต่ก็อย่างว่าครับอนิเมะมันจบแค่นี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดสินแค่ในตัวอนิเมะเท่านั้นครับสำหรับผมแล้ว KouUraki ไม่ได้เก่งไม่ได้กาก เป็นแค่นักบินที่พอมีฝีมือแค่นั้นครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่า KouUraki นั้นฝีมือกากไหมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนะครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครอยากจะสนับสนุนรายการก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนผมอีกทางหนึ่ง ก็เพียงแค่สมัคร Membership ท่านผู้ชมก็จะได้บวกนักบินเท่ๆเอาไว้ท้ายชื่อ เวลาคอมเมนต์ในไลฟ์ก็จะหล่อเท่กว่าชาวบ้านเขานั่นเองครับ แล้วเจอกันในนินทากันดั้มปีหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ครับ แล้วเจอกันปีหน้าครับ